ที่ศาลากลางหลังเก่าจังหวัดกระบี่ นายสกุล ดำรงเกียรติกุล ปลัดจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกณรงค์ อ่อนทอง หัวหน้าชุดปฏิบัติการข่าว ตชด สี่สองหก ร้อยตำรวจเอกกรณ์นาวิน เกตุทอง รองสารวัตรกกคทม บชทท และนายภูเมศ ไกรทอง ป้องกันจังหวัดกระบี่ ร่วมแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติด ซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ ประกอบด้วยนายศิราวุฒิ หรือเจ มณีพงศ์ อายุ สามสิบเจ็ด ปี และนายพงกร หรือบ่าวแดงเพชร อายุ ยี่สิบห้า ปี พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้า สามหมื่นแปดพัน เม็ด โดยกล่าวหาร่วมกันพยายามจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน หรือยาบ้า โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายเพื่อการค้า ซึ่งก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาต และแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับนายสราวุธหรือเจมณีพงศ์ว่าครอบครองยาเสพติดชนิดร้ายแรงประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้า ทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไป โดยไม่ได้รับอนุญาตก่อนการจับกุมผู้ต้องหาในคดีเมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาเจ้าที่ชุดจับกุมได้ทำการติดต่อล่อซื้อยาบ้าจำนวน แปดพัน เม็ดจากนายศิราวุธ ซึ่งเป็นนักค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่ตำบลคลองยา อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ แต่นายศิราวุธได้สั่งการให้ลูกน้อง ชื่อนายพงศกรหรือบ่าว ได้นำยาบ้ามาให้กับสายลับในจุดที่เกิดเหตุหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคีรีวงศ์ อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ จนสามารถจับกุมได้พร้อมกับของกลางยาบ้าจำนวน แปดพัน เม็ด